ก่อนทุกคนดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ
เป็นไงรสชาติ ดีไหม เป็นแบบโบราณงี้ไหมเนาะเหมือนก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นเราสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
เปื่อย
เตี๋ยวเนื้อเปื่อย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก็มีลูกชิ้นด้วย ธรรมดาสี่สิบ พิเศษห้าสิบ
คุ้ม
อืม
กินเองสามลูกสองลูก
ถูกมากอ่ะ อือหือ เปื่อยไหม
ยังไม่เท่าไหร่เช้าอยู่
เช้าอยู่ อืม อร่อย เนื้อสั่งอะไรนะใหญ่
อ๋อตัวสั่งเกาเหรอ
ใหญ่โฟ อืม
นึกว่าสั่งเส้นด้วย
เอาตะเกียบกันนะครับ
อ๋อ
จะไปเติม
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
อ่ะลองเส้นหน่อย
อือหือ
อ่ะ
มีแบ่งเส้นด้วย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราสั่ง ใหญ่โฟไปอีก อืม อืมถ้าแบบอืมเจอชิ้นเปื่อยด้วย อร่อยมากเลย ลูกชิ้น อืม ลูกชิ้นเหมือนเขามีทั้งเอ็นแล้วก็เป็นเนื้อธรรมดาป่ะ
อืม เอ็นลูกหนึ่ง
อืม เอ็นลูกหนึ่ง เนื้อสดเขาก็มีที่นี่ น้ำร้อนเนี่ย มีสุกี้สุกี้หมูด้วยนะสุกี้ทะเลราดหน้า อืม เย็นตาโฟ แน่นมากอ่ะ มีอะไรบ้างเป็นปลาหมึก
อืม
หมึกสดด้วยนะ ไม่มีปลาหมึกแดงๆใช่ไหมมีหน่อย เย็นตาโฟต้องมี มีเกี๊ยวปลาด้วย เกี๊ยวปลา มีอันนี้อะไรอ่ะ หมูเหรอ
อืม
มีกุ้งด้วยนะทุกคน ตัวหนึ่ง
กุ้งสอง
ลูกชิ้นไม่เกี่ยว
สองตัว
เส้นใหญ่คือดีมาก
กุ้งสองตัว
กุ้งสองตัว
ลูกชิ้นไม่เอาเหรอ
คือ ไม่เอา คือถ้าใครไม่กินเผ็ดก็คือไม่ต้องใส่พริกแล้วก็กินได้เลย เก็บตังค์เลยนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เปิดทุกวันปะคะป้า
เปิดทุกวันจ้า
ร้อยเจ็ดสิบ
เปิดทุกวัน
จ้าอันนี้ห้าสิบนะคะ อันนั้นร้อยยี่สิบจ้ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้อยเจ็ดสิบบาทเรามีเกาเหลาถ้วย อันนี้อะไรนะ หมี่เนื้อเปื่อย เส้นใหญ่
เย็นตาโฟทะเล
เย็นตาโฟทะเล แล้วก็เรากลับ
เกาเหลา
เอากลับไปกินคืนนี้เป็นเกาเหลา น้ำฟรีนะคะ บริการตัวเอง ร้อยเจ็ดสิบบาท ไม่แพงเลย อิ่ม ถูกมาก แล้วก็ อร่อย
อืม
ก็ถ้าใครอยากกินอย่างอื่นก็ลองมาสั่งดู น่าจะอร่อยทุกอย่าง เพราะว่าทานไปสองอย่างก็คืออร่อยมากนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เมื่อกี้ confirm แล้ว อ่ะ โอเค ประมาณนี้